สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ โรคเบาหวานเนี่ย ใครๆก็ไม่อยากเป็นครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีความเสี่ยง หรือมีคนใกล้ตัวที่เป็นเนี่ย มีผักพื้นบ้านอยู่ เจ็ด ชนิดครับ ที่ช่วยท่านได้ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อเอ่ยถึงโรคเบาหวานนะครับ ไม่มีใครอยากเป็นโรคเบาหวานหรอกจริงไหมครับ แต่อาหารหวานในบ้านเราเนี่ย ก็ช่างเย้ายวนใจให้ทานได้เรื่อยๆ ไม่มีวันเบื่อ มีหลายคนครับที่มองว่าโรคเบาหวานเนี่ย ไม่ใช่โรคที่น่ากลัว มีคนเป็นมากมายไม่เห็นจะเป็นอะไร แต่รู้ไหมครับว่าเมื่อเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยไม่สามารถจะรักษาให้หายขาดได้ เพียงแค่ควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้เท่านั้น และเมื่อเป็นแล้วเนี่ยยังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้อ่อนแอลงอีกด้วย ยิ่งตอนนี้นะครับไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ผู้ป่วยเบาหวานมีความเสี่ยงสูงมากๆครับที่จะติดแล้วก็เสียชีวิต และเพื่อลดความเสี่ยงนั้นนะครับ เราก็มีวิธีควบคุมเบาหวานครับ แล้วก็วิธีลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเองให้อยู่หมัดมาฝากกันครับ และนั่นก็คือวิธีการรับประทานผักครับ ผักเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย การรับประทานผักยังช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เรามาดูกันว่าผักลดน้ำตาลในเลือดเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มจากผักชนิดแรกกันครับ นั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวนั่นเอง กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยสามารถช่วยลดระดับปริมาณของน้ำตาลกลูโคสในเลือดแล้วก็ยังช่วยในการควบคุมน้ำตาลในร่างกายได้อีกด้วย โดยจะช่วยในการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ใหญ่ให้มีระดับที่คงที่ ผักชนิดที่สองเราอาจจะคิดไม่ถึงครับ นั่นก็คือตำลึงนั่นเอง การรับประทานตำลึงเนี่ยจะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน มีการพบว่านะครับใบตำลึงเนี่ยช่วยให้ระดับของอินซูลินเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย มาถึงผักชนิดที่สามนั่นก็คือมะระนั่นเอง มะระจะมีสารชาเลนทีนครับ แล้วก็พอลีเพปไทด์พี ซึ่งดีต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากๆ มะระเป็นผักที่มีสรรพคุณในการรักษาเบาหวานได้เป็นอย่างดี สามารถช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด เพราะทำให้การเผาผลาญกลูโคสเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ผักชนิดที่สี่นั่นก็คือสะเดานั่นเองครับ ช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน โดยจะไปควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพียงแค่นำใบสะเดาเนี่ยมาต้มกินทุกวันครับ ใช้ใบสะเดาประมาณสักหนึ่งกำมือ ใส่ในน้ำแล้วก็ต้มให้เดือด ดื่มวันละสามครั้ง ควรกินก่อนอาหารจะช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี มาถึงผักชนิดที่ห้านั่นก็คือหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย วิธีที่ดีที่สุดนะครับในการลดระดับของกลูโคสตามธรรมชาติก็คือ การรับประทานหัวหอมใหญ่วันละครั้งนะครับน้ำมันในหัวหอมเนี่ยจะช่วยในการปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด ผักชนิดที่หกนั่นก็คือมะเขือม่วงนั่นเองครับมะเขือม่วงเนี่ยจะเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มะเขือม่วงเนี่ยยังมีเส้นใยอาหารสูงอีกด้วยสามารถช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจึงเป็นผักที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานครับ มาถึงผักชนิดที่เจ็ดนั่นก็คือเชียงดานั่นเอง มีสรรพคุณช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานทั้งชนิดที่พึ่งอินซูลินและไม่พึ่งอินซูลิน ซึ่งในผักเชียงดาเนี่ยจะมีสารสำคัญช่วยในการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้และก็ยังช่วยในการกระตุ้นการฟื้นฟูตับอ่อนให้มีความแข็งแรงจึงทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าพืชผักสมุนไพรหลายชนิดครับที่เราคุ้นเคยบางครั้งเนี่ยเราทานกันแทบทุกวัน ล้วนแล้วแต่มีส่วนช่วยในการต้านโรคเบาหวานได้ อีกทั้งยังมีสารอาหารหลากหลายชนิดที่ช่วยในการต้านโรคต่างๆมากมายดังนั้นนะครับจึงอยากให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาใส่ใจการรับประทานพืชผักสมุนไพรให้มากขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในการรับประทานผักช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไม่ควรจะกินติดต่อกันนานจนเกินไปหรือว่ารับประทานครั้งละมากๆนะครับ เพราะอาจจะเป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดต่ำลงมากจนเกินไปจนอาจจะเป็นอันตรายได้ ดังนั้นแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนรับประทานผักในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านชอบรับประทานผักชนิดใดในคลิปนี้บ้างครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ